สวัสดีครับ ผมเจรถตู้ลพบุรีนะครับ วันนี้มีรถ ตู้มารีวิว รถตู้ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นป้ายฟ้านะครับ วี ไอ พี สามแถว ดูรอบคันครับ บอดี้สวยคันนี้นะครับ บอดี้รถไม่มีชนหนักนะครับ มีเก็บสีมาบ้างแล้ว นะครับ บอดี้สวยเลยคันนี้ รถคันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม อ่าเดี๋ยวผมเอาเบลให้ดูเลย ปี สองพันสิบสาม นะครับ นี่เห็นไหมครับ ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสาม แท้นะครับคันนี้ ไม่มีลากจดนะครับ ภายในคอนโซลสวยๆนะครับ รถวิ่งเพียง สี่แสน สี่แสน สองพัน กว่าโลนะครับ เครื่องเสียงจอ Android นะครับ คอนโซลกลาง วี ไอ พี นะครับ รถสวยคันนี้นะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับ ซอกเดิมรถไม่มีโดน เดี๋ยวผมเปิดฝาโปรงหน้ารถไม่มีโดนกระจกไฟหน้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ เซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทสองดอก นะครับกุญแจรีโมทสองดอกเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูซอกหน้านะครับ รถ ภาษี ยังไม่ขาดนะครับ ดูซอกหน้านะครับ ซอกด้านขวานะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับคันนี้ไม่มีโดนนะครับ สะอาด คลีนรถใช้งานมาน้อยครับคันนี้นี่หม้อนมหม้อน้ำ มีซอกด้านซ้ายนะครับ มีซอกด้านซ้าย นะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิม ฝาโปรงแท้นะครับ ฝาโปรงเดิมอยู่นะครับอินเตอร์ไม่มีรอยเยอะนะครับ ตะเข็บ นี่เห็นไหมฮะรถเดิมตะเข็บตะเข็บเดิมรถไม่มีตัดไม่มีต่อนะครับ สีมาร์ก สีมาร์กยังอยู่นะครับ รถไม่มีตัดไม่มีต่อนะครับคันนี้ ผมพาไปดูซอกประตูด้านขวา ซอกประตูด้านขวาเดิมๆนะครับรถไม่มี โดนมาเลยนะครับหน้าไม่มีโดนนะครับ ตะเข็บอะไรอยู่ครบนะครับตะเข็บอยู่ครบหมดเลยนะครับ คันนี้รถไม่มีโดนเลยคันนี้ คอนโซลนะครับ คอนโซลกลางแบบ วี ไอ พี แบบมีไฟนะครับ แอร์นี่จะเป็นไมโครบัสนี่ผมเปิดแอร์ไว้แล้วนะครับเย็นมาก แอร์ไมโครบัสเห็นไหมฮะเป็นดิจิตอลขับออโต้นะครับ คู่มือยังอยู่ครบนะครับ book เซอร์วง book service ยังอยู่ครบนะครับ คู่มือนี่เห็นไหมครับ คู่มืออยู่ครบเลย นะครับ ผมพาม่านเป็นแบบ วี ไอ พี นะครับ เป็นม่าน วี ไอ พี ประตูเป็นประตูดูดคันนี้นะครับ เป็นประตูดูด บันไดแบบมีไฟเรียบร้อยนะครับ เปิดประตูไฟติด ปิดประตูไฟดับนะครับ ทีวีมีครับ ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบมีครับคันนี้ ผมปิดประตู รีวิวกันข้างในดีกว่าอากาศร้อนมากวันนี้ นี่เป็นประตูดูดนะครับ หลังคาเป็นกึ่ง วี ไอ พี นะครับ เป็น V แปะสามชิ้นค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ V แปะสามชิ้นนะครับ สวยเลยคันนี้นะครับ เบาะ วี ไอ พี สามแถวมีพักแขนมีเบลต์ ครบนะครับเบาะสภาพสวยครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะสภาพสวย เบาะสวยอยู่เลยนะครับม่านครบนะครับคันนี้ติดฟิล์มใหม่ นะครับ คอนโซลหน้าสวยๆนะครับ นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวผมลองรีวิวประตูให้ดูเป็นประตูดูด ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไป เห็นไหมดูดแล้วครับเรียบร้อย ยางนี่เป็นขอบสิบเจ็ดปีสองพันยี่สิบสองนะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ขอบสิบเจ็ดปีสองพันยี่สิบสองดอกยังหนาๆนะครับช่วงล่างแห้งมากคันนี้นะครับรถคันนี้พ่นกันสนิมจากโชว์รูมมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์ พาไปดูเกียร์ ด้านใต้ท้องนะครับ เครื่องแห้ง เครื่องแห้งๆเลยคันนี้นะครับ ช่วงล่างผมเก็บมาใหม่หมดแล้วโช้คหลังใหญ่ ไม่มีดังนะครับไปดูด้านท้ายนะครับไปดูด้านท้าย เห็นไหมครับ ฝาท้ายสวยๆรถสีเต็มนะครับคันนี้รถสีเต็ม เครื่องเสียงมีตู้ซับดอกสิบนิ้ว ตู้ซับดอกสิบนิ้วให้นะครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น วี ไอ พี แปะสามชิ้นนะครับ แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะครับแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยคันนี้แอร์โคตรเย็นเลย ซอก มุมตะเข็บเดิมแน่นอนนะครับนี่ตะเข็บเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย นะครับ ด้านซ้ายไม่มีโดนนะครับนี่ ตะเข็บเดิมๆของเขาเลยจะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านขวานะครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บเดิมๆนะครับ นี่ เดิมครับ ภายในมีม่านครบนะครับ ช่วงล่างผมทำมาใหม่หมดแล้วคันนี้นะครับ ช่วงล่างทำมาใหม่หมดแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู รอบคันด้านซ้ายนะครับตะเข็บเดิมแน่นอนซอกเดิมตะเข็บเดิมรถคันนี้ไม่มีไงไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้มีเก็บสีมาแล้วนะมีอาบน้ำมาแล้วนะครับ รถสีขาวเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ ปิดแอร์ก่อน เครื่องแห้งๆผมบอกให้เลยคันนี้นะครับ เครื่องแห้งมาก ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับไม่มีพ่นไม่มีไอ นะครับ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครับผมเห็นไหมครับ รถใช้งานมาไม่หนักจริงๆ กรอบสายไฟไม่มีแตกนะครับ กรอบสายไฟไม่มีแตก เพจเดิม นะครับเพจเป็นเพจเดิมนะครับสองพันสิบสาม เครื่องเสียงครบคันนี้นะครับพร้อมใช้งานวิ่งงานทัวร์วิ่งงาน รถส่วนตัววิ่ง ทุกอย่างได้เลยนะครับรถพร้อมใช้งานช่วงล่างผมทำมาใหม่หมดยกระบบ ช่วงล่างทำมาใหม่ยกระบบนะครับ เบาะสามแถวสวย เห็นไหมครับ นี่มีที่ชาร์จสองร้อยยี่สิบ ทุกที่นะครับ กล้องชัดไหม รถตู้คันนี้นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับผมเปิดไปที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทรถพร้อมใช้งานนะครับสนใจติดต่อที่ ช่องทาง YouTube เจ รถตู้ลพบุรีนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับหรือจะเป็น Facebook เจ บ้านรถตู้ม่องค่อมหรือจะเป็นเพจ เจ รถตู้ลพบุรีนะครับ รถคันนี้สวยแน่นอนนะครับปี สองพันสิบสาม ใช้งานมาน้อยคุ้มมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ